<laughs>
ไปครับไล่จุดเทียนให้ครบกันเถอะ
ผมรับไม่ได้ครับ ผมคนดี
ไป set up set
เออ
เฮ้ยจุดเทียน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 เทียน
up
ฮะ
อะไรวะ มันเป็นไรที่
ตั้งกล้องตั้งกล้อง
อืม
<laughs>
กูตื่นเต้นนะเนี่ยกูไม่เคยเล่น map ผีที่ขนาดนี้มาก่อน
ประชดแหละดูออก
ประชดแหละ
ปุ๊บบาดาปุ๊บบาดา
อ่าทีนี้ก็จะตัดไปที่ feedback
โอ้ ข้างหน้าฟีแตก
เจ๊ กูดู TikTok ได้เป็นล้านคลิปไปอ่ะ
ฮะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมุมเนี้ยเลยแต่ต้องข้างกว่านี้กูจำได้อ่ะ
อันนี้รวยนะ
จ้าเอ๋
มีรูปโมนา
เออ
เฮ้ย
ลิซา
บ้านนี้รวยแม่งมีโมนาลิซา
มาแล้วมาแล้ว
อาจจะเอ๋ตัว
เลยอ่ะ
อืมลูกกระตาว้าย
เอง
น่ากลัวจังเลย
เจ้าของ เจ้าของลูกกระตาปริศนา
ตาโคตรกลมอ่ะ
น่ารักจัด
เฮ้ย เหมือนไอตี้เลย
แบบนี้เลยครับ แฟนทอมฟอร์ด
อ๋อ
อ๋อโมนาลิซาตก
อุ้ย โมนาลิซาหลุดดิอ่ะว้าย
เฮียของแพงเฮียเสียดายว่ะ
ปุ๊บบาดาปุ๊บบาดาปุ๊บ
เอารูปโมนาลิซาแล้วก็ออกจากบ้านไปเฮียกูเริ่มไม่ไหวละ
บาดา จริงรวยจัด
น่ะเอาเอารูปโมนาลิซาออกไอ้เหี้ยหนีเลย เราต้องหา อะไรอ่ะ set camera อีกแล้วเหรอ กูถ่ายแล้วกูถ่ายแล้วกูถ่ายแล้วกูถ่าย
อยู่ตรงรูปตรงบันไดอะ เอ้
วิ่งตามพี่แซ
แล้ว
ย
กวิ่งตามพี่แซก
มามามาไอตัวโคตรดำอ่ะ
ดำเลย
ดำมิดเลยอะ
เนี่ยเล่นแบบผี
ไทยใหญ่ๆไว้ในครับแกง
เล่นแบบผีมันต้องอวตารอย่างนี้อย่างเดียวเว้ยถึงจะสนุก
โว้ว
กูเอง อัดชอไอ้
หนีผีหนีผี
อ่านั่นมึงไปกันนะกูรออยู่นี่
รอด้านนอกกูรอด้านนอกเตรียมอย่างนะเว้ยเตรียมอย่างนะ
เอ้ย
อ่าเรียบร้อย
เว้ย เดิน
run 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 มาเร็ว มาเร็ว
เฮ้ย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 
มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะ
เฮ้ยผม
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
อะไรอะ
มาแล้ว มาแล้ว
เนี่ยตาตาสีเขียวเขียว
เฮ้ย ปิดประตู
โอ้ยใครปิดประตู
ปิดประตู
ตายตายตาย
วะไอ้เหี้ย
อ้าวแตก
ไอ้ปิดประตูวะไอ้เหี้ย
เรียบร้อยเอ้ยเหี้ยพี่แซคแม่งฆ่าหมดอ่ะ
โอ้
โคตรน่าเกลียดอะไอ้สัส
โอ้พี่แจ๊คโคตรเหี้ยไอ้เหี้ย
น่าเกลียดว่ะพี่ โอ้แย่แย่แย่บูบู
ไอ้เหี้ย double kill เฉยเลย
บูอ้าว
ลงไปลงไปลงไป
กูเผลอไปกดกูเผลอไปกดรีเกิดไอ้เหี้ย
เกิดใหม่ยัง ฮะ ดีเกิด
มันย้ายมาแมปว่ามันเอากูมาโอ
เฮ้ย
้
อย่าไป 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 อย่า
หลุด
ถ้าเกิดกูมองหลุม
อย่า
แมปเลย
อะไรอะ
เอาตอนมึงหายไปไหนจากแมปอะ
ก็เหมือนเดิมอะแค่เปลี่ยนสถานที่โดนเฉยๆเนี่ย้
ไม่รู้ ผมไม่รู
เฮ้ย
มันเหมือนกันเลยแค่เปลี่ยนสถานที่โดน
แต่คราวนี้ได้เล่นต่อไง
หรอ
เอ๊ะเออว่ะเออจะเล่นต่อจำจำได้
อืม
แต่ครั้งนี้มันได้เล่นต่อไง
อ้าว เป็นมันจะวีนทำไมตีมึงว่า
เออใช่กูลืมไป
นะ
มันอยู่ไหนวะ
อยู่ในใจเสมอ
ในใจเสมอพี่พุ่งเข้าไปในใจเสมอเลย
ในใจเสมอ
กูตาย
เฮ้ยกูหาได้สองอันแล้ว
ฮะ
อยู่ดีๆกูตาย
ทำไมเหงื่อแตก
ตายได้
กูตายได้ไง
อุ้ย นี่ไงมันวาร์ปเข้าตู้
เดี๋ยวกันนะพี่โอได้เท่าได้กี่อันนะ
สอง
กูได้หนึ่งพี่แซคได้กี่อันนะ
อ๋อมันรวมกันได้
ได้สี่
บวกกันเป็นเจ็ดนี่
ครบแล้วนี่ ครบแล้วนี่
เออ
เออ
เออก็ครบตั้งนานแล้วนี่ไปไปก็ออกไปทาง
ก็หาหาพ่อ
ผีไม่ออกมาแล้ว
ก็หาหาพ่อกูนาน
เสือกวิ่งหาไอ้เนี่ย
มานี่ตีมานี่ดิ
ไปทางไหนอ๋อทางนี้เหรอ
ๆเออนี่มันขึ้นไปได้แล้วเนี่ย
เออก็ดี
เออเฮียเอ้ย
เสียเวลาทำไม
เดินตั้งนานผีไม่ออกมาก็งงอยู่ จบละ chapter
อ้าวจบแล้ว
End of video เย้
นะครับ
ผีตัวใหญ่
เราอยู่กันสามคนตอนนี้
เฮ้ย
เราต้องไปบ้านซาตาน
เฮ้ยเปิด vision ได้ด้วย Night Vision กดกด
ไป
กด R Night Vision
เราต้องตามทางไปเว้ย
Let's go อยากเจอผีเหมือนกันนะเว้ยผีมันอยู่ไหนกันนะ
ไอ้ปอยอย่าเพิ่งหยิบอย่าเพิ่งหยิบของนะเว้ย
ห้องนี้มีแน่นอนว่า
ว่าตรงตู้นี้ก็ต้องมีผีแน่เลยถ้าเราหยิบของมันต้องมีผีว่ะ
ทำไมวะ
เชื่อปะ
ไหน ไหนลองหยิบ
นั่น
เสียอะไร
นั่นนั้นไม่มีตัวห้าวไง ไปแล้วกูวิ่งแล้ว กูว่าแล้
วิ่งไม่ได้
ว
วอต
ทำอะไรผิดอ่ะ
ไปแล้ว หนีแล้วอุ้ยโอ้โหเดินโคตรไวเลย หนีขึ้นไปข้างบนดีกว่า
เดินไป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 
เฮ้ยมองไม่เห็นทางเหรอ
ไปยัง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 
เจ้าแบกความหวังมากเกินไป
ไปวะ
ไปยังวะ Like to hold
อะไรไหม ไปลงไป
อ๋อ ไม่ตายเหรอ
เฮ้ย
รอไปด้วย
เหี้ยไม่ฟังกูเลยเหี้ย